สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ตรงกับฉบับวันที่ 4 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่ามหาดไทยยุคอนุทินกับภูมิใจไทยผงาด จัดทัพบิ๊กมท.หรือมหาดไทยเปิดโผอธิบดีกรมการปกครอง เนื้อหาใจความในเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ รัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมพร้อมในการร่วมกันแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภา ซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วง สัปดาห์หน้านะครับประมาณวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 กันยายน เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้มีการประสานงานกับทางรัฐสภาให้เตรียมความพร้อมในการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ โดยมีการแจ้งให้รัฐมนตรีทุกคนเนี่ยเข้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา 10:30 น.ของวันอังคารที่ 5 กันยายนนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนเวลาเข้าถวายสัตย์จากเวลา 17 น.เป็นเวลา 14 น.แทน แล้วหลังจากนั้นครับวันรุ่งขึ้นวันที่ 6 กันยายน นายกรัฐมนตรีได้นัดแกนนำพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลมาร่วมกันหารือเรื่องกรอบในการร่างนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงกับที่ประชุมรัฐสภา ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นร่างนโยบายที่เป็นดราฟต์สุดท้ายเว้นแต่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขในบางประเด็นนะครับซึ่งถ้าหากว่าที่ประชุมเห็นชอบเนี่ยก็จะส่งไปพิมพ์เพื่อส่งเป็นหนังสือและก็เป็นเอกสารทั้งหมดต่อไปให้กับรัฐสภาโดยเร็ว รัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะเห็นว่ามีกระทรวงที่น่าจับตามองอยู่กระทรวงหนึ่งคือกระทรวงมหาดไทยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมยกให้กับอนุทินชาญวีรกูลกับพรรคภูมิใจไทยนะครับ แล้วเพื่อไทยได้โควต้ากระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นกระทรวงเดิมของภูมิใจไทย ภูมิใจไทยเนี่ยส่งแกนนำพรรค3คนไปนั่งเป็นรัฐมนตรีคุมงานกระทรวงมหาดไทย คืออนุทินหัวหน้าพรรคในตำแหน่งมท.1หรือรัฐมนตรีว่าการ ชาดาไทยเศรษฐ์ ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ เกรียงกันตินัน จากพรรคเพื่อไทยเป็นคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะที่มาจากพรรคแกนนำร่วมรัฐบาล และนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็มีทรงศักดิ์ทองศรี ไปนั่งที่กระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกัน ในรหัสมท.4หลังจากที่เป็นมท.2อยู่กับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามานานถึง4ปีเต็มแล้วก็ไม่เคยถูกปรับออกนะครับเท่ากับว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีรัฐมนตรี4คนแต่เป็นของภูมิใจไทยซะ3คน กระทรวงมหาดไทยยุคนี้จึงเป็นยุคภูมิใจไทยผงาดอย่างแท้จริงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ชวรัตน์ ชาญวีรกูลซึ่งเป็นบิดาของอนุทินเคยนั่งในตำแหน่งนี้มาแล้วนะครับในรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เลยทำให้ต้องถือว่านี่เป็นพ่อลูกคู่แรกที่ได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่หลังจากนี้เนี่ยต้องติดตามกันนะครับว่าในยุคของอนุทินจะสร้างเรื่องราวอะไรที่ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์อีกหรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพลเอกอนุพงศ์ได้เข้าไปทำงานที่กระทรวงมหาดไทยจนถึงวันสุดท้ายคือวันศุกร์ที่1กันยายนและก็กลายเป็นรัฐมนตรีว่าการที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานเป็นอันดับที่3นะครับคือ9ปีเต็ม รองจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเป็นระยะเวลานาน23ปี รองลงมาคือจอมพลประภาสจารุเสถียร นั่งต่อเนื่องยาวนาน16ปีและก็ตามมาด้วยพลเอกอนุพงศ์นี่แหละครับเป็นเวลา9ปีด้วยกันถ้าหากว่านับเฉพาะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองก็เท่ากับว่าเป็นจอมพลประภาสนะครับที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยาวนานที่สุด การที่อนุทินเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ คงจะต้องติดเครื่องสตาร์ททำงานทันทีเพราะว่าอนุทินก็คุ้นเคยกับระบบงานของมหาดไทยซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับการเมืองดีอยู่แล้วนะครับ อย่างสมัยชวรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการตอนนั้นอนุทินอยู่ระหว่างติดโทษแบนคดียุบพรรคไทยรักไทย ซึ่งก็มีข่าวว่าตัวอนุทินเนี่ยแวะเวียนไปพบไปดื่มกาแฟกับรัฐมนตรีว่าการ ซึ่งตอนนั้นทีมงานหน้าห้องคนสำคัญของนายชวรัตน์ก็คือศักดิ์สยามชิดชอบ ที่เป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยในวันนี้แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยทำหน้าที่เป็นกุนซือการเมืองให้กับนายชวรัตน์เลยทำให้อนุทินเนี่ยรู้ระบบงานของมหาดไทยมานานแล้วนะครับ และที่สำคัญตอนที่ชวรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการปรากฏว่า หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการยุคนั้นก็คือสุทธิพงษ์จุลเจริญซึ่งก็เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยในเวลานี้ เลยทำให้อนุทินทำให้ศักดิ์สยามและก็สุทธิพงษ์เนี่ยรู้จักและก็สนิทสนมกันมานานเพราะว่าอย่างศักดิ์สยามเคยรับราชการอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยมาก่อน ก็เข้าโรงเรียนนายอำเภอกรมการปกครองรุ่นเดียวกับสุทธิพงษ์เนี่ยแหละครับแถมยังเป็นรูมเมทนอนห้องเดียวกันอีกต่างหาก เรียกได้ว่าถ้าหากอนุทินเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการทำงานกับสุทธิพงษ์ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงได้แบบเข้าขามองตาก็รู้ใจกันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนงานสำคัญที่รออนุทิน และรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้ง3พิจารณาเรื่องแรกๆหลังอนุทินแบ่งงานให้กับรัฐมนตรีแต่ละคนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเรื่องการทำโผบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ปีนี้จะมี ระดับสูงของกระทรวงเกษียณอายุ 24 คนนะครับเป็นตำแหน่งหลักสำคัญสำคัญอย่างเช่นอธิบดีกรมการปกครอง อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคนใหม่อย่างนี้เป็นต้น มีเสียงร่ำลือกันทั้งกองหลอดแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับว่า ตัวเต็งที่มีข่าวว่าจะมานั่งเป็นอธิบดีกรมการปกครองคนใหม่เนี่ย จะมีชื่อของขจรศรีชวโนไทยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นเพื่อนสิงห์ดำรัฐศาสตร์จุฬากับสุทธิพงศ์ที่เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ขจรยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ.กับอนุทินมท.1อีกด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีข่าวว่าสุทธิพงศ์ต้องการจะดันขจรเนี่ยข้ามห้วยมานั่งเป็นอธิบดีกรมการปกครอง จากนั้นก็อาจจะดันให้ขจรเนี่ยแม้ว่าจะเกิดในปีพ.ศ. 2507 แต่เนื่องจากเกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับทำให้ยังเหลืออายุราชการอีก2ปีเพราะฉะนั้นตามสูตรคือสุทธิพงศ์จะเกษียณปี 67 ขจรก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ต่อไปอีก1ปีถ้าหากว่าฝ่ายการเมืองในมหาดไทยเอาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าสูตรนี้ระยะหลังเริ่มจะเงียบไปแล้วนะครับและอาจจะเป็นชื่ออื่นที่มาเป็นอธิบดีกรมการปกครองคนใหม่ เพราะว่าตัวของขจรเนี่ยเป็นลูกหม้อของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นยังต้องการอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้อยากไปกรมการปกครอง เลยทำให้อาจจะต้องมีการดัน คนอื่นที่เป็นรองปลัดหรือไม่ก็อธิบดีหรือไม่ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยมาเป็นอธิบดีกรมการปกครองแทนซึ่งก็ต้องอยู่ที่อนุทินด้วยว่ามีใครอยู่ในใจหรือไม่ เช่นเดียวกับการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของมหาดไทยในตำแหน่งอื่นๆทั้งอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคนใหม่ การแต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการทั่วประเทศที่จะมาแทนผู้ว่าราชการคนเดิมซึ่งจะเกษียณในปีนี้มีจำนวน 17 คนด้วยกัน รวมถึงการปรับเปลี่ยนโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด จากจังหวัดหนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งคาดว่าฝ่ายการเมืองแล้วก็สสในพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีการทำลิสต์ผ่านไปยังเกรียงซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยนะครับโผในการแต่งตั้งโยกย้ายคราวนี้น่าจะมีประมาณ40เก้าอี้ที่รอให้อนุทินให้เกรียงให้ชาดาและก็ให้ทรงศักดิ์เนี่ยเข้ามาร่วมพิจารณาจัดทำโผก่อนนำรายชื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งคาดว่าช้าสุดคงจะไม่เกินสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนั่นแหละครับ